ขณะนี้เรากำลังรอตัวเลขของผู้ติดเชื้อในวันนี้ หวังว่ามันจะออกมาเป็นศูนย์อีกสักวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากเมื่อวานนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมโควิด สิบเก้า ของบ้านเราเป็นศูนย์ครับทำให้ยอดสะสมยังอยู่ที่ สามพันสามสิบเจ็ด ราย หายป่วยเนี่ย สองพันเก้าร้อยสิบ รายแล้วนะฮะ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด คนเท่านั้นเองแล้วครับ
ค่ะ
ตัวเลขเราดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ตอนที่คุณหมอทวีสินท่านแถลงข่าวเนี่ยท่านบอกว่า จะใช้คำว่าเป็นศูนย์เสียเลยทีเดียวก็อาจจะยังไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วกำลังรอผลอย่างเป็นทางการอีกสองรายของคนไทยที่กลับจากอียิปต์และอินเดีย สองคนนี้อยู่ใน state quarantine อยู่ในการกักตัว ดังนั้นรอยืนยันผลของสองคนนี้ ก็จะแปลได้ว่าวันนี้เนี่ยถ้าผลของสองคนนี้ออกมาว่าติดเชื้อก็จะมีอย่างน้อยสองคนละของวันนี้ที่รอการแถลงข่าวอยู่
ค่ะ
แต่เมื่อวานเป็นศูนย์ คุณหมอบอกอย่างนี้นะฮะว่า คือประเด็นของเมื่อวานนี้มันจะมีเรื่องของการสอบสวนโรค คุณผู้ชมฮะ สอบสวนโรคของคุณตาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของวันก่อน คือคุณตาเนี่ยไปสถานที่เสี่ยงอย่างโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วไปตัดผมร้านตัดผมย่านประชาชื่นด้วย คนก็เรียกร้องบอกเปิดออกมาสิ ชื่อร้านตัดผมได้ไหม จะได้ไปไล่ไทม์ไลน์กันเองในหมู่ของประชาชน คุณหมอทวีสินบอกว่าไม่สามารถบอกสถานที่ได้ อันเนี้ยคุยกันแล้วว่าจะไม่บอกชื่อร้าน แต่คุณหมอก็เลยไปย้ำว่านี่ไงถ้าคุณใช้แพลตฟอร์มไทยชนะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยได้ในการหาพิกัดที่ชัดเจน และมันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านผ่านเข้าไปในระบบไปถึงตัวเราเลยว่าเราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า อันนี้คุณหมอก็ย้ำ แต่ทีนี้คนที่มาเปิดอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผอ.กองโรคติดต่อกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณหมอบอกอย่างนี้ครับว่าทีมสอบสวนโรคเนี่ยไปตรวจสอบที่ร้านตัดผมย่านประชาชื่นแล้ว ร้านนี้เนี่ยคุณตาวัยเจ็ดสิบสองไปตัด วันที่ไปตัดเนี่ย ไม่มีลูกค้ารายอื่นไปใช้บริการ แต่มีพนักงานในร้านแปดคน ทั้งแปดคนใส่หน้ากากอนามัยตลอด จึงถือว่าตัวพนักงานเองก็เป็นคนเสี่ยงต่ำอยู่แล้ว เพราะว่าใส่หน้ากาก แต่เบื้องต้นก็สั่งปิดร้านและให้พนักงานทุกคนกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยฮะ ก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนของสมาชิกในครอบครัวของคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม คน ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจที่จะออกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งก็คือวันนี้ผลก็จะออกมาว่าครอบครัวเขาติดหรือไม่ นี่ครับ ส่วนที่การไปโรงพยาบาลมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะมันจะมีทั้งโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็โรงพยาบาลรัฐ แต่มันก็จะเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าการไปโรงพยาบาลมันก็คือการไปพื้นที่เสี่ยงนั่นเอง
ในกรณีนี้นะครับทางทีมสอบสวนโรคนะครับครับได้ไปตรวจสอบที่ร้านตัดผมแล้วนะครับก็พบว่าในขณะที่มาตัดผมเนี่ยไม่มีลูกค้ารายอื่นใช้บริการในช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะแต่ว่ามีพนักงานที่ให้บริการอยู่หลายคนนะครับก็ได้ ระบุตัวนะครับว่าใครคือคนที่อยู่ในสถานที่นั้นบ้างนะครับพนักงานในร้านก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่เป็นเสี่ยงต่ำเนื่องจากว่าทุกคนใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยในการทำงานนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีความเสี่ยงนะครับสูงมากนักนะครับสิ่งที่อาจจะยังเป็นคำถามอยู่ก็คือว่าแล้วได้รับเชื้อจากที่ใดนะครับแต่เนื่องจากว่ามีประวัติการเดินทางไป ใช้บริการที่โรงพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนะครับก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อในโรงพยาบาลนะครับซึ่งขณะนี้เราอยู่ระหว่างการหาข้อมูลเพิ่มเติม
อันนี้คือคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีจริงๆเนี่ยเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์นะพี่นิพ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะแสดงความคิดเห็นก็ได้หลายฝ่ายเรียกร้องบอกเปิดชื่อร้านตัดผมได้ไหม
อืม
คือถ้าเปิดเฉพาะย่านประชาชื่นเนี่ยไปทั้งย่านเลย คือถ้าสมมติเราจะไปตัดผมย่านประชาชื่นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนย่านดีไหม
ค่ะ
เปิดชื่อร้านมาร้านเดียวเสียร้านเดียวกักตัวกันสิบสี่วันทำความสะอาดเดี๋ยวคนกลับไปแล้วแต่อันนี้จะเสียทั้งย่านหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีกระแส